ก็มีแล้วนะคะ แม่ใบมีแล้ว ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจอีกหนึ่งนาทีนะคะ มาค่ะเราก็มาเจอหน้ากันนิดนึง <laughs> ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ อันนี้พี่พิมพ์ก็ต้องใส่ผ้าพันคอกันไว้ก่อนอากาศหนาวเย็นมาก แล้วก็ถ้าเปิดคอมันก็ไอค่ะไอพี่พิมพ์ก็ทาวิกแล้วก็ผ้าพันคอไว้ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้แก่กัน วันนี้พี่พิมพ์จะไลฟ์นิดเดียวเท่านั้นไม่ไลฟ์ยาวนะคะ ประมาณ สามสิบห้า นาทีแค่นั้นเองนะคะ เพราะว่าสายค่ะ มัวแต่ทำวิดีโอลงแล้วก็วิดีโอเพิ่งไปถ่ายมาเมื่อวานนี้เองค่ะ ก็เลยเอามาลงเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันวิดีโอจะขาดตอน แล้วก็อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้แก่กันตลอดมาและก็ตลอดไป เดี๋ยวรออีกประมาณปีหน้าพี่พิมพ์กลับเมืองไทยประมาณเดือนมีนาไปปลายเดือนมีนานะคะ พี่พิมพ์จะไปส่งสติกเกอร์ให้หลายๆบ้านที่ยังไม่ได้แม่ขอไปต่อนะคะ ไปเลยค่ะแม่บายจ๋าเดี๋ยวก็ลงแล้วค่ะอ่าพี่พิมพ์ขอเวลาสักประมาณอีกเดือนมีนานะคะ พี่พิมพ์จะกลับไปเมืองไทยไปเอาอ่าเบอร์โทรศัพท์เพื่อส่งสติกเกอร์ให้เพื่อนๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ของเยอรมันพี่พิมพ์ไม่สามารถส่งให้ได้เลย เพราะว่ามันยุ่งยากหลายขั้นตอนเข้าแล้วเข้าไม่สำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นพร้อมเพย์หรือว่าวอดาโฟนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เข้าไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องรอพี่พิมพ์กลับนะคะ สวัสดีค่ะ คนบ้านนอกอิสระคุณแม่ทองใบสวัสดีครับจากน้องแบงค์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คุณบ้านนอก เดี๋ยวพี่พิมพ์ให้เวลาสองนาทีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่พิมพ์ก็จะลงเพื่อไปทำงานแล้วค่ะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณแม่ใบนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ มีแต่ความสุขสดชื่นทุกคืนวันนะคะ ขอบคุณทุกๆคนทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจที่ไม่ได้เอ่ยชื่อแล้วก็เอ่ยชื่อไปหมดแล้วนะคะ ก็ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้กับพี่พิมพ์ ขอบคุณคนบ้านนอกอิสระ เดี๋ยวพี่พิมพ์ใส่ประแจให้เด้อคนออดใส่แล้ว ก็เที่ยวหน้าเที่ยวหลังมาก็จะได้มีประแจไปหาเพื่อนๆได้นะคะ พี่พิมพ์ก็ขึ้นสายค่ะวันนี้ก็เลยไม่ได้ขึ้นนานขึ้นประมาณสามสิบกว่านาทีเท่านั้นแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในรถ พี่พิมพ์จะขับรถไปทำงานก็จะไลฟ์ไปด้วยเพื่อให้เพื่อนๆดูวิวสองข้างทาง วันนั้นเมื่อวานนี้วันก่อนเนี้ยพี่พิมพ์ขับรถไปโอ้โหมีแสงแดดแล้วก็เห็นน้องกวางมากินอ่าแม่คะนิ้งนะคะ เพราะว่าเมื่อวานก่อนนู้นทุ่งหญ้าเป็นแม่คะนิ้งหมดเลย แล้วก็มีน้องกวางมายืนกินตัวอ่อนตัวน้อยตัวน้อยนะคะ น้องกวางตัวน้อย แต่จอดรถไม่ได้ค่ะ สวัสดีค่ะมาดามเอ่อเอ่อขอบคุณมากค่ะน้องมาดามสุนะคะ ขอบคุณสำหรับสติกเกอร์ที่เป็นกำลังใจให้กับพี่พิมพ์นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ thank you so much thank you สำหรับ น้ำใจดีๆที่มีให้กับพี่พิมพ์มานะคะเดี๋ยวน้ำใจนี้ก็จะกลับไปเยี่ยมไปเยียนหาเพื่อนๆนะคะสวัสดีจ้าน้องป๊อปปี้ เดี๋ยวพี่พิมพ์ใส่ ปัจจัยให้น้องป๊อปปี้แป๊บหนึ่งนะคะจะได้ไปเยี่ยมเพื่อนๆได้นะคะป๊อปปี้ ขอบคุณค่ะขอบคุณมาดามสุมากๆนะคะแล้วก็น้องพึ่งนะจ๊ะขอบคุณสติกเกอร์แล้วก็สมาชิกรายแรกของพี่พิมพ์อ่ารายที่สองของพี่พิมพ์แต่ว่าเป็น love นะคะ love love นะจ๊ะ love love สมาชิกเลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะป๊อปปี้คนสวยขอบคุณมาดามสุที่ส่งสติกเกอร์ให้กับพี่พิมพ์ด้วยนะจ๊ะขอบคุณมาลัยน้ำใจที่มีให้แก่กันนะคะ อ่าเดี๋ยวพี่พิมพ์ขอจดก่อนว่ามีใครบ้างที่พี่พิมพ์ลืมมีอ่าคนบ้านนอกอิสระ อย่าลืมนะคะเราจะมีกำลังใจให้แก่กันเสมอมาแล้วก็เสมอไป ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะคนบ้านนอกอิสระพี่ป๊อปปี้น้องแบงค์ขอบคุณเอ้ยน้องแบงค์สวัสดีครับอ่าสวัสดีคุณแบงค์นี่บอกแล้วว่าน้องแบงค์ไปทุกบ้านค่ะบ้านไหนไม่รู้จักน้องแบงค์ไม่มีนะคะ ก็เอาอีกสองนาทีถ้างั้นเพราะว่า จะสามสิบแปดแล้วอีกสองนาทีเออเดี๋ยวพี่พิมพ์ค่อยลงนะคะขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจ ทุกๆอ่าคอมเมนต์ที่มีให้กับพี่พิมพ์เด้อ ก็ แล้วก็มาลัยน้ำใจที่มีให้แก่กันนะคะวันนี้พี่พิมพ์ก็พาชิมอ่า พากินข้าวแบบบ้านๆ